ครับช่วงท้ายสำหรับวันนี้ครับผม จะเล่า เรื่องเกร็ดในการทำการก่อสร้างที่ทำให้บ้านเรามีปัญหาน้อยที่สุดครับผมต้องใช้คำว่ามีปัญหาน้อยที่สุดเพราะว่า อาคารทุกหลังเวลาก่อสร้างมีปัญหามีปัญหาครับอยู่ที่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมจะคุยเรื่องเสียมแล้วก็ ตาข่ายกรงไก่ ว่าเขาช่วยอะไรได้บ้างครับเขามีหน้าที่อะไรครับอย่างที่โครงการครับ iBridge View เราใช้เสียมตัวนี้ครับเป็นเสียมพลาสติก ครับก็จะประมาณนี้ เสียมพลาสติกนี่เขาจะมีเบอร์ครับเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวของอาคารเรา วิธีการครับตามมุมพวกนี้ครับ เขาก็จะจับเสียม ครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ปูนป้ายแล้วก็รอบครับทำไม เพราะว่าตัวนี้ มันจะทำให้ตัวของขอบที่จบเนี่ยไม่ว่าที่เราสังเกตง่ายๆก็คืออย่างขอบเสาสองข้างอย่างเงี้ยครับ ที่มันจะมีเหลี่ยมเสาแล้วก็เหลี่ยมของวงกบที่เป็น วงกบอลูมิเนียมสำหรับที่จะมาใช้กับพวกอลูมิเนียมเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะทำให้คมคมแล้วก็เรียบแล้วก็ดูสวยดูมี ความเรียบร้อย ดูเนียนตาครับตัวนี้ครับแล้วก็ดูว่ามันมันได้ฉากได้แนวของไอ้ตัวของอของตัวผนังแล้วก็ตัวของมุมของเสาแล้วก็เหลี่ยมของเสาครับตัวนี้สำคัญมากนะครับไอ้ตัวเสียมคือเสียมเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือเป็นเสียม พี วี ซี แบบนี้ที่ผมถือในมือครับกับอีกแบบหนึ่งที่ช่างเขานิยมกันนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาจะจับเป็นเสียมสดโดยที่เขาจะไม่ใช้ไอ้ตัว พี วี ซี ตัวนี้เขาจะเป็นเสียมสดเลยก็คือเขาก็จะดึงเอ็นแล้วก็ป้ายปูนผสมปูนแล้วก็ป้ายแล้วก็ทำเป็นเสียมรูปนี้ครับแต่ว่ามันต้องใช้ความ ชำนาญมากซึ่งช่างสมัยเก่าเนี่ยเขาจะมีความชำนาญในการในการทำงานเสียมครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ทำไมครับตรงที่เราทำเอ็น อันเนี้ยตัวเนี้ยที่เราทำเอ็นเนี่ยเราถึงต้องมี กรงไก่ตาข่ายกรงไก่อันนี้เราเรียกว่าเป็นตาข่ายกรงไก่นะครับมันก็จะเป็นเบอร์เบอร์ของเขาว่าเราจะใช้เล็กใช้ใหญ่อะไรพวกนี้ครับตาข่ายพวกนี้ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะครับมันจะเหมือนเหล็กเสริมเวลาเราทำ เหล็กเสริมเวลาเราหล่อคานหรือว่าเราหล่อเอ็นหรือว่าเราหล่อเสาตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของ การ ไม่ให้ แคร็กหรืองานฉาบเรา ไม่แคร็กเมื่อเราฉาบปูนเรียบร้อยครับคือปัญหามันก็จะน้อยลงไม่ใช่ว่ามันไม่มีปัญหานะครับมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่ามันจะน้อยแล้วก็การซ่อมงานก็ง่ายครับ จะสังเกตอย่างนี้ครับว่าไอ้ตัวลูกกรงไก่เนี่ยเวลาเวลาเราใส่นะครับฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่าก็คือตัวนี้ครับ จะเห็นว่ารอบวงกบเนี่ยระหว่าง N กับตัวนี้คือ N ที่จะเราเห็นเป็นคอนกรีตกับไอ้ตัวอิฐมวลเบาเนี่ยครับเขาก็จะใส่ เพื่อที่จะเวลา เวลาเขาฉาบเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยยึดเกาะมันก็จะเหมือนกับเราเสริมเหล็กในตัวเพื่อที่จะช่วยไม่ให้เวลาเราเปิดประตูเนี่ยมันมีแรงเฉื่อย มีการปะทะมีแรงเฉื่อยเปิดทุกวันทุกวันเนี่ยครับตัวนี้เราจะสังเกตว่าบางบ้านเนี่ยมันจะแคลกอย่างนี้ขึ้นไป แคลกแคลกครับแต่ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการแคลกเพราะมันจะเสริมความแข็งแรงให้ครับมันเหมือนเหล็กเสริมตัวหนึ่งเลยสำหรับงานฉาบครับสำหรับวันนี้ผมขอลาแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ